สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับที่ทะเลน้ำจืดนะครับริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเขตตำบลมะนาวหวานนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้น้ำจะขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ใกล้จะถึงป้ายทะเลน้ำจืดแล้วนะครับผม ปีนี้นะครับฝนไม่ค่อยดีเลยนะครับผม ก็ฝนตกนะครับช่วงไม่กี่วันก็เริ่ม จางหายไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมพายุพัดผ่านนะครับทางตอนบนของไทยเรานะครับ แล้วก็ในเขตภาคกลางตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกนะเพราะว่า ฝนหยุดตกอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วครับผม ก็มาลุ้นน้ำกันนะครับนี่ครับจากป้ายทะเลน้ำจืดลงไปถึง น้ำเนี่ย กี่ก้าว น่าจะประมาณสิบเก้านะครับ เหมือนที่เราปักป้ายอ่า อ่าปักไม้ไว้นะครับกับต้นมะขามเทศนะครับผม เดี๋ยวเดินไปเลยครับ หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้านะครับผม แปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าก็ถึงเรือแล้วนะครับถึงน้ำนะครับ เหลืออีกแค่เก้า ครับเก้าเท้านะครับก็จะถึงป้ายแล้ว จะถึงไหมครับ <laughs> พอฤดูฝนเราเนี่ยเหลือเวลาน้อยมากเหลือเกินนะครับอีกแค่ประมาณเดือนเดียวนะครับ ก็มาลุ้นน้ำในเขื่อนของเราว่าจะไป ครับถึงป้ายหรือเปล่านะครับ ปีที่แล้วนะครับขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ หลังคาสีฟ้าๆนู่นนะครับ ถึงบันไดทางขึ้นนะครับตลาดท่าปลานะครับผม ซึ่งปีนี้จะ <laughs> จะเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะน้ำจะขึ้นถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะครับเมื่อวานนี้ก็แค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปีที่แล้วนะครับพายุเยอะมากเลยนะครับมาหลายลูกเลยนะครับโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับในช่วงปลายๆฤดูฝนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนาตาวนะครับโคนี่นะครับผม โคโลนี่อะไรนะครับผม ของปีที่แล้ว ครับทำให้น้ำขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขื่อนป่าสักของเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ก็ทำมาหากินบ้านๆนะครับอยู่ที่บ้านนะครับทำสวนน้อยๆนะครับปลูกร้อยอย่างนะครับ แล้วก็ ทำกินทำขายนะครับผมมีอะไรก็ทำลง YouTube ไปนะครับก็มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมการ์ดอย่าตกนะครับผมสู้ไปด้วยกันนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะมีการรายงานนะครับในช่วงเย็นนะครับ ก็คือรายงานปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักแล้วก็ปริมาณน้ำ นะครับในเขื่อนต่างๆของไทยเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันครับสวัสดีครับ